การฆ่าพ่อฆ่าแม่ มันเป็นเรื่องที่บาปหนักเหมือนกันนะถ้าพูดถึงตามหลักทางพุทธศาสนาของเรา มันเป็นอนันตริยกรรม มันก็คือมีกรรมอยู่5ข้อมันมีฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือด ยุยงพระสงฆ์ให้แตกแยก ศาสนาอื่นเขาก็ไม่รู้ว่าเขาถือกันยังไงหรอกแต่ว่าศาสนาเรา ถ้าฆ่าพ่อฆ่าแม่ถือว่าเป็นกรรมหนักมากนะ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงหรอกไม่รู้ว่า แต่ว่าทางพุทธศาสนาเราถือว่ามันเป็นการกระทำที่เลวร้ายที่เลวทรามสุดยอดนะ การฆ่าพ่อฆ่าแม่ ตกนรกหมกไหมเขารู้ว่าชาติตายไปจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า พูดถึงตามหลักทางพุทธศาสนาพระท่านก็บอกว่ามันเป็นกรรมหนักพอสมควรในการฆ่าพ่อฆ่าแม่ พวกเรา ถ้ามีพ่อมีแม่พวกเราก็อย่าหาทำดีกว่า ถ้าถูกท่านด่าท่านต่อว่าแล้ว ก็ทำยังไงก็ได้นะครับแต่ว่าแต่อย่าไปฆ่าท่านนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตายแล้วมันจะตกนรกหมกไหมหรือเปล่าหรือยังไงนรกมันมีจริงสวรรค์มันมีจริงอะไรหรือเปล่า แต่ว่าเราก็ไม่เป็นสิ่งที่ไปต้อง อย่าหาทำนะการฆ่าพ่อฆ่าแม่ เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงนะ มันเป็นเรื่องของ เด็กที่อยู่ก็มันไม่ใช่เด็กหรอกไอ้นี่มันก็ตายไปแล้วเลย ที่อยู่ในหมู่บ้านของผู้มีใหญ่นี่แหละ เรื่องก็คือว่ามัน ก็เป็นนักเรียนนะหมายความว่าตอนที่เกิดเรื่องนะ เป็นนักเรียนน่าจะเรียนอยู่มัธยมนะ ก็มัน ก็ไม่รู้เหมือนกันหรอกไม่รู้ ไปเรียนหนังสือยังไงถึงขนาดว่า ต้องเกเรต้องติดยาอะไรประมาณนั้นนะ มันก็เป็นนักเรียนแล้วก็ ชอบขอเงินแม่ครับ ขออยู่อย่างนั้นน่ะแม่ก็ด่าอย่างนั้นน่ะได้ยินเสียงด่าเสียงบ่นอยู่ตลอดเวลา ชาวบ้านที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะเขาก็รู้เรื่องราวเรื่อง สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ ทุกครั้งนะที่มันขอเงินแม่นะ แม่มันก็จะด่ามันอยู่เรื่อยๆด่าแบบ ด่าแรงๆเลยนะด่าจน คือ มันก็ไม่รู้เป็นยังไงมันก็ขอเงินแม่ขอทีไรก็ถูกแม่มันด่า ก็ มีวันหนึ่ง ชาวบ้านก็คาดไม่ถึงว่ามันเรื่องราวมันจะเกิดขึ้นร้ายแรงขนาดนั้น มันก็ขอเงินแม่ก็จะประมาณว่าไปซื้อยาซื้ออะไรเสพอะไรประมาณนี้แหละ ก็ถึงขนาดฆ่าแม่ตายนะครับวันนั้นนะ ก็ เอาอาวุธก็จะประมาณไม้หน้าสามอะไรประมาณเนี้ย มันคงจะเมาสักหน่อยแหละครับขอเงินแม่ไม่ได้แม่ก็ยังมาด่ามาต่อว่าก็ต้องการจะเสพยาอย่างมากนะ ขาดยาอย่างหนักอะไรประมาณเนี้ย ยิ่งไม่ได้เสพเข้าไป ก็คง อารมณ์ก็คงขึ้นนะครับก็คงจะเดือดจัดนะ ฆ่าแม่ตัวเองตาย แต่พ่อมันก็ตายไปหลายปีแล้วแหละมันก็ อยู่กับแม่ของมันเนี่ย มันก็ไปโรงเรียนก็ไม่ค่อยเรียนค่อยอะไรเท่าไหร่หรอก ก็วันๆก็ เล่นกีฬาอะไรบ้างนะแต่ว่าจะขอเงินแม่บ่อยมากนะ ในครั้งนี้มันก็ถูกฆ่าแม่ของมันตาย ก็จำได้ว่ามันก็ติดคุกอยู่ไม่นานหรอกมันก็อายุไม่มากนะ ก็หลายปีอยู่เหมือนกันไม่แต่ว่าก็ไม่ถึงกับ10 ปีก็ประมาณ4 ปี 5 ปีอะไรประมาณนี้แหละ คดีฆ่าแม่ตายนะ ก็ไม่รู้ว่าศาลยุติธรรมเขาทำกันยังไงหรอก เขาก็ คือฆ่าคนตายแท้ๆนะทำไมปล่อยออกมาเร็วขนาดนั้นก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ก็ พอแม่มันตายที่บ้านมันก็ไม่มีใครอยู่เลยนะ พอมันออกจากคุกมาใช้เวลาอยู่ในคุกก็ประมาณ 4-5 ปีเนี่ย ก็ออกมา อยู่ที่บ้านหลังนี้แหละมันก็ไม่มีทางไปเนาะอายุมันก็ไม่มากเท่าไหร่วิชาความรู้ต่างๆที่ร่ำเรียนมาก็ไม่มีไม่อะไรเขาอบรมอาชีพอะไรอยู่ในคุกเนี่ย ก็แค่นั้นก็ประมาณว่าคือมันก็ หาเลี้ยงตัวเองไม่ได้พูดง่ายๆ ก็มาอยู่บ้านหลังที่มันอยู่กับแม่มันนี่แหละ แม่มันก็ตายไปแล้ว มันก็มาอยู่ หลังบ้านหลังที่มันอยู่มันก็ทรุดโทรม พอสมควรแหละ เพราะว่าไม่มีใครอยู่ไม่ใครดูแลไม่ใครสนใจอะไรเลยเขาก็คิดว่ามัน คือไม่มีใครอยู่หรอกครับพ่อมันก็ตายแล้วแม่มันก็ฆ่าแม่มันตายมันก็ติดคุกพอมาอยู่บ้านก็บ้านก็ทรุดโทรม มาอยู่บ้านจำได้ว่า เห็นมันอยู่นะช่วงหนึ่งระยะเวลาหนึ่ง เห็นมันมาอยู่บ้านมันนี่แหละ แต่ว่าไม่มีใครคุยกับมันเลยสิครับชาวบ้านเขารับไม่ได้ในสิ่งที่มันทำนะ จะไปซื้อของจะไป หางานหาการทำอะไรเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีใครจะสนใจใยดีอะไรกับมันนะ มันก็จำได้ว่ามันก็เห็นมันอยู่พักหนึ่ง มีวันหนึ่งได้เจอมัน ก็ถามข่าวมันว่ามันไปทำไงไง มันบอกว่ามันไปทำงานแบกน้ำแข็ง ที่ในตัวเมืองนี่แหละ ความจริงในตัวเมืองกับบ้านหมู่บ้านก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะครับประมาณ20 กิโลได้นี่แหละ เขาก็คง รับมันเขาคงไม่รู้ประวัติรู้อะไรของมันนะเขาก็รับมันไปทำงานด้วยนะ ก็ทำอยู่พักหนึ่ง ก็คุยกันมันก็บอกว่า มันก็ไม่มีที่ไปหรอกเวลามันทำงานเสร็จมันเลิกงานเสร็จมันก็ไม่นอนที่บ้านหลังนี่แหละ หลังที่เคยอยู่เนี่ยหลังที่มันฆ่าแม่ตัวเองตายเนี่ย รูปของแม่ของพ่อมันก็ติดอยู่ที่ผนังห้องผนังบ้านเนี่ย มันก็บอกว่าแต่ละคืนเนี่ย ก็ไม่ถึงกับว่าผีแม่ของตัวเองมาหลอกมาหลอนอะไรหรอกแต่ว่า มันเศร้าใจมันสลดหดหู่ใจแต่ละคืน มันแย่มากนะความรู้สึก นอนอยู่ก็เห็น พอเงยหน้าขึ้นไปเห็นผนัง ดูผนังเห็นรูปแม่ของตัวเองเห็นพ่อของตัวเอง มันแย่มากครับความรู้สึกตอนนั้นมันบอก การใช้ชีวิตของมันเวลามันจะซื้อกับข้าวซื้ออาหารการกินเนี่ย มันต้องซื้อมาจากในเมืองนะครับ มันจะมาซื้อ ตามหมู่บ้านตามชาวบ้านไม่ได้ไม่มีคนขายให้มัน มันเลิกงานเสร็จมันก็รีบซื้ออาหารการกินอาหารถุงมา ที่บ้านของมันมัน คือ ซื้อของที่ บ้านใกล้เรือนเคียงไม่ได้มีคนขายให้ นั่นแหละ การใช้ชีวิตของมันเป็นอย่างนั้นแหละ ก็ ไม่ได้เจอมันสักระยะหนึ่งมีอยู่วันหนึ่งขี่มอไซค์ผ่านหน้าบ้านของมัน เห็นคนกำลังมุงดูแล้วสักอย่าง ผู้ใหญ่เข้าไปถามดู ปรากฏว่ามันฆ่าตัวตายแล้วงั้นมันผูกคอตายที่ ห้องของมันนะ ห้องของมันก็มี รูปพ่อรูปแม่ของมันติดอยู่นั่นแหละ เห็น ชาวบ้านกำลังเอาศพของมันลงมาจากคือห้องคือ ข้างบนบ้านนะ มันเป็นอุทาหรณ์สอนใจของการที่เรา จะทำอะไรก็ระวังด้วยแหละครับอย่าหาทำดีกว่าการฆ่าพ่อฆ่าแม่มันเป็นอนันตริยกรรม